ยายลิจะมายำบักต้อง หรือสะท้อน อันนี้สับแล้วจ้ะ สับแล้ว สะท้อนปุยฝ้าย ตัวใหญ่ๆ จังซี้ ปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็เอามายำ ยำสะท้อน น้ำลายไหลแล้ว เอาน้ำตาลใส่เลย นี่ก็น้ำตาลมาแล้ว ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าขวด ยำ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเลย ยายลีบ่มักอันพริกป่น กินแล้วมันแสบคอ บ่ใส่พริกป่น โอ้ย หอมน้ำปลาร้า หอมน้ำปลาร้าเลย ตากินบ่ตา เปรี้ยวๆ ถืกกินแล้วหอมน้ำปลาร้าแล้ว ใส่น้ำปลาร้าหลายๆ ยังบ่ทันเข้าเลย ส่งไปส่งมาบ่ทันเข้า แม่ลิน้ำลายไหลแล้ว กินก่อนเลย หวาน หวาน ต้องกับบ่ส้มหลาย เบิ่งเม็ดเพิ่น เม็ดใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ เลย หอมน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ ใส่เม็ด เม็ดใหญ่ๆ บ่กล้ากลืนเด้อ เม็ดใหญ่ บ่กล้ากลืนเพิ่น ต้องคายออก กินแต่เนื้อเพิ่น เพิ่นเม็ดใหญ่หลาย บ่กล้ากลืนเพิ่น อร่อยมากๆ เลย ยำสะท้อนเพิ่นว่า ต้องหรือว่า สะท้อนหรือหมากต้อง บ๊ายบาย